ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์วันนี้ฮะทุกคนจำได้ไหมว่าผมเคยไปเล่นด่านผิดสีเท่ากับตาย และผมก็ชนะพี่ร็อคด้วย <laughs> ครั้งนั้นผมจำได้ว่าผมชนะที่หนึ่งเลยนะฮะ แล้วมีคนบอกว่าอันนั้นนะมันจิ๊บจอย อันนั้นมันเป็นแบบง่ายๆ easy มันมีด่านผิดสีเท่ากับตายเวอร์ชั่นหอคอย100ชั้น จะมีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถพิชิตชั้นบนได้ ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะพิชิตได้ไหม และรางวัลผู้ชนะบนยอดน่าจะเป็นอะไรอ่ะโอ้ยผมอยากรู้แล้ว ครั้งนี้ผมก็ต้องชนะพี่ร็อคเหมือนเดิม Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่
เราเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่ง challenge อีกแล้ว
อะไรกัน
พี่ร็อคจำได้ไหมเราเคยเล่นด่านผิดสีเท่ากับตุยเย่
เฮ้ยด่านที่ฉันชนะแกนะทำไมจะจำไม่ได้
ไม่ผมเป็นผู้ชนะ
เธอ
ที่สุดท้ายผมได้เป็นตัวบึ้มด้วยอ่ะ
จะเนียนซะหน่อย
ด่านเนี้ยเขาว่ากันว่ามันโหดกว่าเดิมพี่ร็อค
จริงเหรอ
มันเป็นด่านผิดสีเวอร์ชั่นที่เป็นหอคอย100ชั้นนะ
โอ้ยน่าสนใจ
ก่อนไปเล่นนะพี่ร็อคผมอยากจะโชว์ความสามารถพิเศษฮะ
อะไรแวะ
ผมไปเรียนเต้นมา พี่ร็อคดู ชึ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 
เฮ้ยโธ่ฉันก็ทำได้
ชึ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 พี่ร็อคทำไมท่าเราเหมือนคอหักตัวเย่อะ
คอไร้กระดูก
ดูหัวหมาดีพี่ร็อค
เฮ้ย ไปได้แล้วมัวแต่เสียเวลาไร้สาระ
ไอ้ก็ได้
คราวนี้จะต้องไปถึงข้างบนก่อนแกให้ได้
โอ้ยพี่ร็อคมองขึ้นไปดิ สูงชันสุดๆ
ไปเลยโว้ย
ถึงเฮ้ยพี่ร็อคอย่าขี้โกงนี่รอผมด้วย
ไม่รอหรอกรอให้ยากสิ
รอหมาด้วย
รอให้โง่สิ
นี่นะนี่นะนี่นะหมาตามทันแล้วฮ่าฮ่า แล้วก็ไอพี่ร็อค
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิเฮ้ยอย่าเดินลัดบันไดดิ
ฮ่าฮ่า
นี่นะ
ฮ่าฮ่าเขาเรียกว่าหมาฉลาด
นี่นะ7 วิโหยมีเวลาเหลือเฟือตั้ง7 วิ 5 วิ 5 4เอาตอนนี้กันแล้วกัน
น้อยเอาพี่ร็อคทำไมพี่ร็อคไปไกลจังเลยจ้า
เพราะฉันว่องไว
โอ้ยสีดำอีกแล้วอะทุกคนฮะ
8 วิเท่านั้น7 วิ
โอ้โนผมจะไปถึงอันนั้นไหมเอ้ยเจ้าเกือบตัวเย่
เฮ้ยหมาโง่แกกับตัวเย่แล้ว
พี่ร็อคผมมาแล้ว
หมาโง่ต่อไปเป็นสีดำ
สีเทา น้อยแน่พี่ร็อคถึงผมจะติงตอง
เฮ้ยไม่มันจะตามทันแล้ว ไม่
ถึงผมจะติงตองแต่ผมแยกสีได้นะคะ
ลาก่อนมาโง่
ไม่ผมขี่คอพี่ร็อคนี่นะนี่นะ
เอ้ยไม่เออ
ผมแซงพี่ร็อคผมแซงพี่ล็อก
อะไรอะไรใครแซงใครแซงเอ้ยอย่ามากระโดดเหยียบหัวฉันดิ
ผมเจอสีม่วงข้างหน้าผมไอ้จ้า
โอ้ไม่
แซงพี่ร็อคแล้วบอกแล้วว่า husky เป็นหมาที่สุดยอดจริงๆแล้วหมาอย่างเราตาบอดสีนะคะพี่ร็อค
แล้วทำไมแกถึงไม่ตุเย่วะ
ผมเป็นหมาพิเศษที่น่ารัก นี่แน่ยืนที่เดียวกับพี่ร็อคเลยฮ่า
ไปละไปละนี่เมื่อไหร่มันจะถึงวะแฟน <laughs> มันเดินมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพี่ร็อคมันเลยอีกสูงชั้นสูงปิดเลยยะเฮ้ยเจอเพื่อนพี่ร็อค
เออปล่อยเพื่อนไปเฮ้ยสีแดง5 วิโอ้ไม่โอ้ไม่3 2 1เออรอด
จ้ะ ผมอยู่กับเพื่อน
รอดบุดหวิดเลย
ทุกคนฮะเราต้องถึงก่อนพี่ร็อคให้ได้
ไม่
จากสีแห่งแชมป์ครั้งที่แล้ว
ไป มาโง่รอดด้วย
ไม่พี่ร็อคต่อไปสีลุงฮะ
สีชมพูเว้ย
เฮ้ยพี่ร็อคยังตามตูดหมา
โอ้ไม่โอ้ไม่ฉันตัวเหี้ยอะไรโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ ฉันรอดฉันรอด
เกือบตัวเย็นเฮ้ยพี่ร็อคอย่าแซงหมานี่แน่
โอ้ไม่โอ้ไม่
เฮ้ยพี่ร็อคผมถึงแล้ว
โอ้ไม่ไอ้
วู้ฮู
อ้าวไม่
้เย้พี่ร็อคเราถึงข้างบนแล้ว
เฮ้ฉันถึงก่อนเฮ
ผมถึง้ก่อนเฮ้ยข้างบนนี่มันมีอะไรไม่รู้พี่ร็อคดูนั่นดิ
เฮ้ยทำไมข้างบนเครื่องเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ฉันมีเพชรอยู่579
ทำไมผมมีแค่490เองอะ
ว่าแกอ่อนยังไงล่ะ
เฮ้ยพี่ร็อคนี่อะไรอะ
ไหนอะ
ผมไม่มี Robux ซื้อแล้ว
เฮ้ฉันก็ไม่มี Robux
พี่ร็อคมาดูนี่กันนี่อะไรอะ
เฮ้ยมีรถรางด้วยว่ะแฟรงค์สุดยอด
ไหนอะพี่ร็อคจะขึ้นรถรางเหรอ
ฉันซื้อลูกโป่งกันนะ
ซื้อไปทำไม
ว้าว
พี่ร็อคพี่ร็อคดูนี่
ไหนอะ
พี่ร็อคดูนี่มันซื้ออันนี้ได้ด้วย
ไหน
ไหนอะเอาผมซื้อแล้วอะไหนหมาผมมาผมอุตส่าห์ซื้อหมามา
มาล่องหนเลยป่ะ
หมาผมหายไปแต่ที่สำคัญคือเงินผมก็ไปด้วยพี่ร็อค
<laughs> โสดหน้า
ไม่นี่ไงพี่ร็อคหมาของผมวู้ฮู้พี่ร็อคผมขี่หมาได้ด้วย
แล้วแกเดินเร็วขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยมาโง่ดูดิมีรถรางให้เรานั่งเล่นด้วย
ไปด้วยพี่ร็อคพี่ร็อคกดเร็ว
ไปกระโดด
ไปด้วยนี่ไปทั้งหมานี่ ไปเลยพี่ร็อค
มันหนักเกินมันไม่ยอมไปเว้ย
พี่ร็อคกดสีเขียวดิโอ้ยเราหมาด้วย
<laughs>
เอ้ยพี่ร็อค
โอ้สุดยอดข้างบนมีเครื่องเล่นเต็มไปหมดเลย
รอหมาด้วยหมาตกรถโอ้ยหมาขี่หมาตามก็ได้
แกก็ไปกดรถรางคันใหม่มาเด้โอ้สุดยอด
ว้าว พี่ร็อคนี่อะไรไม่รู้อ่ะ
มาโง่ข้างบนมีสไลเดอร์ด้วยโอ้โห
ว้าวผมกำลังขึ้นบันไดสายลุงมาฮะพี่ร็อคดูแสงสีเสียงนี่เด้
เมื่อไหร่ฉันจะถึงวะเนี่ย
นี่สินะดินแดนแห่งผู้ชนะ
ว้าว
พี่ร็อคทำไมเราถึงกันแบบ easy อ่ะ
เพราะว่าเราเก่งยังไงล่ะฮ่าฮ่า
เก่งใช่ไหม
จูตุ๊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 นี่จ่าย sound effect ให้ด้วย
พี่ร็อคใส่ sound effect เองได้ด้วยสุดยอดเลยอะ
ฉันไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่นั่งรถรางขึ้นมากูกำลังไปแบบช้าๆ
พี่ร็อคผมรอพี่ร็อคอยู่ท่าน้ำ
ใกล้จะถึงแล้วแฟรงค์อ๋อรถรางใกล้จะจอดแล้ว
พี่ร็อคจอดตรงไหนอะผมขึ้นมาบนยอดนี่แล้วเนี่ย
โอ้ฉันกำลังตามแกไป
พี่ร็อคขึ้นมาบนยอดเร็วผมมีของดีมาโชว์
ไหน
พี่ร็อคมาตรงบันไดยังอะ
ฉันกำลังลอยขึ้นไปด้วยความเร็ว
ไม่ได้พี่ร็อคต้องเดินไม่งั้นพี่ร็อคยังไม่เจอของดี
นี่ไงมาแล้วโอ้ได้เพชรด้วยสุดยอด
เอ้าทำไมผมไม่ได้อะสงสัยผมขี่ม้าอยู่อะ
<laughs> โอ้ยได้เพชรรัวๆเลยล่ะมาโง่
โอ้พี่ร็อคได้เพชรเหรอคะ
ใช่
นี่ไหน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยขา <laughs> อ๋อใครปล่อยหินลงมา
คนปล่อยหินน่ารักมา
ไอ้แฟงไอ้หมาโง่แกเล่นสู้ฉันไม่ได้แล้วแกมาปล่อยหินแกล้งฉันอย่างนี้โอ้โห
พี่ร็อคเราสไลเดอร์กันไหมคะ
ไปเฮ้ยหมาโง่นี่ชิงชุง
พี่ร็อครอผมเอ้ยเขาเอาม้าผมไปอ่ะ
<laughs> โดนขโมยมา
พี่ร็อคเขาแย่งม้าผมมา เอามาม้าผมไป
มาโง่ดูนี่นะ
พี่ร็อคก็มาม้าผมไปก็มาม้าผมไป
เฮ้ยแกก็ซื้อม้าใหม่เด้พร้อมยัง
นี่น่ะผมหยิบม้าใหม่ ไปเลย
ไปเล
ยูฮ
ยู
พี่ร็อคมันไม่เห็นอะไรปืดปายเลย
โหนี่สไลเดอร์อะไรวะโคตรช้าเลย มาโง่ฉันว่าเราต้องโอ้โห
โอ้โหเจ๊ข้างหลังโอ้โหเจ๊
โอ้โห อุ้ย
หุยพี่ร็อคเรากลับขึ้นไปเอามอไซค์ดีกว่าพี่ร็อคกลับ
มาโง่มอไซค์อะกลับขึ้นไปก็ซื้อไม่ได้เพราะเพชรเราไม่พอ
ยังไม่เท่าไหร่
มี300
เฮ้ยพี่ร็อคจะไปกลัวอะไรเราไปวิ่งปั่นตรงบันไดได้
จัดไป
เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยมาโง่หลังจากที่ฉันไปขึ้นลงขึ้นลงเป็นพันกว่ารอบแล้วเนี่ยฉันก็สามารถซื้อสิ่งนี้ได้
ชื่ออะไรอ่ะไหนดูหน่อยดิ
ชิงชุง
ว้าวรถขโมยรถพี่ร็อค
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ขโมยรถพี่ร็อค
<laughs> เอารถขึ้นมาก่อน
โอ้ยรถพี่ร็อคน่ารักจังเลยอ่ะ
แน่นอน
คันจิตเดียวอะแล้วนั่งได้คนเดียวด้วยอ่ะ
ทำไม
สู้ของผมก็ไม่ได้
อะไรนะ
ผมนั่งได้สองคนเลยนะฮะ
ไหนดูรถแกดี
หลับตาเกิด
หลับตาหลับตา
ไม่ นี่ไงรถผม
โจ
ทำไมมันจะหล่นน่ะ
แกเอารถดับเพลิงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่รถดับเพลิงมันคือรถเครน
รถดับเพลิงพี่ล็อกนั่งเร็ว
รถ รถดับเพลิงก็ดับเพลิงวะอ่ะ
นี่ไง เราจะไปดับเพลิงกั
ไปอ่ะ
นโอ้ยดาดาพี่ล็อก
ไม่ ลูกไอหมาโง่เขามีสไลเดอร์ให้เล่นไม่ใช่ให้ <laughs> ตกเหว
เออต้องกลับขึ้นใหม่ๆเลยอะพี่ล็อกอะทำอะไรติงตอง
มึงเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกับฉันเลย
เฮ้ยพี่ร็อคขี้โกงพี่ร็อคบินเอาอะ
แน่นอนจะมีลูกโป่งยังไงล่ะ
ผมก็มีเฮ้ยพี่ร็อคผมไปทั้งรถเข็น ติดพี่ร็อคดูนี่
ไหนเฮ้ย
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย
ผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์บอกแล้วปู่ของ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 ปู่ผมเคยเรียนที่ฮอกวอตส์
มาอีกแล้วปู่คนไหนของมันวะเนี่ย
แต่ผมมีปัญหานิดหน่อย
ว่า
ผมเริ่มมึนหัวแล้ว โอ้ยอย่ามาเบื่อนี่เลยดับเพลิงทะลุอ้าวพี่ร็อค
เอ้ย
รถดับเพลิงผ
Bye, have a great time.
ม
ไปแล้วดับเพลิงทะลวงเหวมาก
ทำไมรถดับเพลิงผมหล่นนะ
ผิดด้านโว้ย
ผิดด้านไงอะ
นู้นอยู่ด้านนู้น
ในโอ้ยพี่ร็อคผมบักผมติดอยู่ใต้รถพี่ร็อคอย่าเพิงทำไมการจะขี่รถดับเพลิงมาเจ๊คนนั้นหกล้มโอ้พี่ร็อคเจ๊เขาตัวเย่ไปแล้ว
เจ๊ก็เผลอกดเต้นท่าเต้นหรือเปล่า
ไม่
อ่ะขึ้นมามาโง่
รอหมาด้วยพี่ร็อคหมาไม่กล้าไปหมากลัวตกแล้วแป๊บ
พร้อมยัง
ฮ่าฮ่าพี่ร็อค
ไปละนะแม็กนัม
Let's go โอ้โหพี่ร็อค
เว้
โอ้ว่าเราชนเจ๊เข้าไปแล้วพี่ร็อคเราเป็นดับเพลิงที่แว้นที่สุดในโลกเว้ยเฮ้อเว้ยเจ๊เขากิ้งไปแล้วพี่ร็อคเว้
อ เว้
ย
ย เฮ้ยเฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์
เฮ้ยโอ้โหพี่ล็อก วู้
โอ้โห
โอ้ยดับเพลิงลงน้ำโอ้พี่ล็อก
นี่ไงรถดับเพลิงก็ต้องลงน้ำ
อุ้ยข้างบนนั่นอะไรอะพี่ร็อคใครปล่อยพลังอะไรไม่รู้อะ
โอ้ สุดยอดสนุกมากเลยอะแฟง
หมายังติดอยู่ในรถอยู่เลยค่ะพี่ล็อก
ออกมาดิโอ้ยสุดยอดเฮ้ยรถลอยได้
เว้ ยรถบินได้นี่ผมใช้ด้วยดับเพลิงบินได้
เฮ้ย <laughs> โอ้ไม่
โอ้เราเป็นคู่หูดับเพลิงบินได้ครับพี่ล็อก
ฉันรู้สึกว่าเราเป็นรอนกับแฮร์รี่ที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ยสุดยอดเลยพี่ล็อกตึงเติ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 งเราจะลงไงพี่ล็อก
ว้าว ฉันก็มีปัญหาเหมือนกัน
เราลองเก็บลูกโป่งไหมคะ
ลองดู ก็ชึง
โอ้ย
ว้าว
โอ้ยนั่นแหละฮะทุกคนการเล่นหอคอยผิดสีเท่ากับตัวเย่ที่สุดท้ายผมก็ชนะพี่ร็อคอยู่ดีฮ่า
น้อยฝากไว้ก่อนเถอะนะหมาโง่
เรามาลาไปด้วยกันวิ่งแบบมีสายลุงดีไหมคะ
ได้เลย
ทำไมผมไม่เห็นได้เลย
แฟรงค์เขาบอกว่าเลเวลไม่ถึง
เลเวลไม่พอโทษทั้ง
<laughs>
นักดับเพลิงมือฉมังไซบีเรียนฮัสกี้แล้วมันจะมา พี่เราแบบมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ